กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับผู้รักษาประตู นอยเออร์ OVR 109 นะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับ บอกเลยว่าให้รีบแลกเลยนะครับก่อนที่กิจใหม่จะเข้านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับหรือจะเป็นพาร์ทนะครับผมร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมแพ็คนะครับข้อเสนอเลือกรับนักเตะจาก1ใน3นะครับตรงนี้นะครับสามารถ ทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะทำการเลือกให้นะครับก็จะเลือก OVR สูงสุดแล้วก็จะเลือกตัวที่ราคาแพงที่สุดให้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับผมโอเคก็สำหรับกิจใหม่ที่จะเข้ามานะครับก็จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดตนะครับก็ ระยะเวลานะครับเขาบอกว่าจะประมาณสักน่าจะประมาณช่วง8โมงเช้านะครับก็คือเขาบอกว่าประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับก็คือจะมีการอัปเดตใหม่นะครับก็คือจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องท่า skill การส่งบอลแล้วก็นะครับเป็นในส่วนของเรื่องกรรมการนะครับก็คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับทำให้มันเกมมันดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะแนะนำนะครับใครที่จะกดเข้าเกมในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ากดเข้าไม่ได้ครับรอนะครับย้ำนะครับว่าให้รอนะครับก็คือจะเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตเกมนะครับ ระยะเวลาในการบำรุงรักษานะครับเขาบอกว่าระยะเวลาในการบำรุงรักษานะครับประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงเสร็จๆจริงๆแล้วก็อาจจะประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับถึงจะเข้าเกมได้นะครับตรงนี้ก็ทาง EA ได้ทำการประกาศออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพไปดูนะครับทาง EA ได้ทำการประกาศออกมาแล้วนะครับซึ่งตัวเกม FC Mobile จะยังไม่ได้รีภาคในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็จะมีกิจอีกหลายกิจกรรมมากๆนะครับที่จะให้เราเล่นนะครับได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้เราแบบว่าทำทีมเสริมทีมต่อไปเรื่อยๆนะครับก็แสดงว่าอาจจะยังไม่ได้รีเกมในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็สบายใจได้เลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแลกนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนอยเออร์เข้าทีมของเรากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูทีมอัปเดตทีมนะตอนนี้นะครับโยเคเลสครับตีขึ้นเป็นเม็ดแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น OVR 113 ครับเดี๋ยวจะตีขึ้นเป็นเม็ดส้มนะครับนะประมาณนี้นะครับผม OVR 114 เดี๋ยวเราจะทำการเสริมนะครับ นอยเออร์มาแทนบุฟฟอนสำหรับบุฟฟอนนะครับจริงๆถ้าถามว่าเรื่องการเซฟมันโอเคไหมผมก็ว่ามันไม่ได้แย่นะครับนะมันก็ไม่ได้แย่มันก็เซฟดีอยู่เหมือนกันนะครับมันก็ช่วยได้หลายจังหวะนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมคิดว่านอยเออร์ เป็น OVR 109 ที่น่าสนใจนะครับผมก็เลยจะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของแต้มชิ้นส่วนนะครับใครที่มีแต้มชิ้นส่วน ให้รีบแลกเลยนะครับนะรีบแลกเลยนะครับ กิจกรรมตรงนี้ผมทำหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต้มชิ้นส่วนนะครับใครที่มีแต้มชิ้นส่วน 1,000 ชิ้นส่วนขึ้นไปนะครับผมแนะนำให้รีบแลกเลยนะครับใครที่จะแลกครับต้องการตำแหน่ง LB ครับผมแนะนำนูโน่เมนเดสนะครับ 1,000 ชิ้นส่วนนะครับตรงนี้จะมี skill ลุงให้ด้วยนะครับตัวนี้ทีเด็ดแน่นอนนะครับเหมาะจริงๆนะครับเกมรับก็ดีเกมบุกก็ดีนะครับนะนูโน่เมนเดสครับ 1,000 ชิ้นส่วนขึ้นไปนะครับแล้วก็ LW บาโคล่าตัวนี้ก็สามารถแลกได้ครับตัวนี้เก่งนะครับนะเก่งใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ตัวไหนอีกแฮร์รี่เคนครับตำแหน่งกองหน้า ST ครับ 1,000 ชิ้นส่วนเท่านั้นครับถ้าต้องการกองหน้าที่ครบเครื่องจบสกอร์ดีๆนะครับแฮร์รี่เคนนะครับแข็งๆหน่อยนะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้จัดจ้านนะครับแต่ตัวนี้แข็งแน่นอนนะครับแฮร์รี่เคนนะครับเรื่องการจบสกอร์ดีแน่นอนนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น 1,250 แต้มชิ้นส่วนนะครับก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับแต่ละตำแหน่งตัวที่เราชอบนะครับนะคือเก่งทุกตัวแน่นอนก็มีหลายคอมเมนต์นะครับให้ผมแนะนำเกี่ยวกับการแลกแต้มชิ้นส่วนนะครับ800 ชิ้นส่วนขึ้นไปนะครับซึ่งแต่ละตัวแต่ละตำแหน่งนะครับ แต้มที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก็ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะแลกเปลี่ยนเนี่ยพวกนักเตะนะครับ UTOTS นะครับบอกเลยว่าเก่งแทบจะทุกตัวเลยนะครับสามารถมาเลือกแลกได้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการแลกเปลี่ยนเป็นนอยเออร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีบวกกันนะครับว่าจะขึ้นถึงเม็ดส้มหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกตรงนึงนะครับจะเกี่ยวกับ แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงให้นะครับ สำหรับเรื่องตัวไหลนะครับที่ผมเตรียมไว้ก็คือผมได้เคลียร์บางตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะครับก็คือจะเคลียร์ออกจากทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นคายวอลเกอร์นะครับหรือว่าจะเป็นเดยองนะครับแล้วก็เป็น ตูรามนะครับ3ตัวนี้จริงๆแล้วก็เป็นตัวหลักที่อยู่ในทีมของผมนะครับแต่ว่านะครับเราต้องการที่จะไปต่อเราก็เลยต้องการที่จะโละทิ้งนะเพื่อที่จะเอามาแลกเป็นนอยเออร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ นอยเออร์นะครับส่วนสูงอยู่ที่193นะครับการพุ่งตัว126การคุมตำแหน่งอยู่ที่130การรับบอล126ครับการตอบสนอง128สภาพร่างกายอยู่ที่113นะครับบอกเลยว่าตัวนี้คุมตำแหน่งดีนะครับเซฟก็ดีเหมือนกันตัวนี้เหนียวแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบระหว่างอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น DKR OVR 107นะครับตัวนั้น ผมเคยเห็นค่าพลังของ DKR นะครับก็คือเม็ดส้ม เทน30นะครับ การพุ่งตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่200หรือเปล่านะ การพุ่งตัวเนี่ย เท่ากันกับนอยเออร์ไหม128น่าจะเท่ากันนะ การพุ่งตัวนะครับการพุ่งตัว นี่นอยเออร์ มากกว่านอยเออร์นะครับมากกว่านอยเออร์คือ2แต้มนะครับนะ2คะแนนนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่านอยเออร์น่าจะเหนียวแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการแลกเปลี่ยนเลยนะครับตัวอะไรก็ครบเพียบพร้อมหมดแล้วนะครับผมนะเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการแลกเลยนะครับ เรียบร้อยครับเราได้ผู้รักษาประตูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะตีบวกกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ ตรงนี้ครับแต้มฤดูกาลใครที่มีแต้มฤดูกาลอยู่นะครับแนะนำว่าให้รีบแลกเลยนะครับก็คือจะหมดเวลาแล้วนะครับแต้มฤดูกาลจะ เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นในส่วนของกิจใหม่นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีแต้มฤดูกาลให้รีบแลกเลยนะระยะเวลานะครับเหลือแค่14ชั่วโมง41นาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนแต้มต่อเวลาพิเศษครับตรงนี้จะรีในวันที่10นะครับผมวันที่10เดือน7นะครับตรงนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับผมนะสำหรับแต้มต่อเวลาพิเศษครับใครที่มีนะครับแต่ว่าแต้มฤดูกาลเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นรูปแบบใหม่นะครับในของกิจใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่จะมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องแรงนะครับผมนะก็นี่เลยในคู่แข่งดิวิชั่นครับตรงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรางวัลต่างๆนะครับก็รอลุ้นรับได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมน่ะจะมีการอัปเดต เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับต้องรอดูพร้อมๆกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับหลังจาก มีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีนึงนะครับว่า หลังจากการอัปเดตแล้วเป็นยังไงนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับตีบวกนะครับนอยเออร์นะครับว่าจะขึ้นถึงเป็นเม็ดไหนนะครับซึ่งมาสเคนะครับผมได้จัดมาสเคมา2แพ็คนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการตีบวกนะครับว่านอยเออร์จะสามารถขึ้นไปถึงเม็ดไหนนะครับ ใครใช้นอยเออร์อยู่บ้างครับลองรีวิวกันมาหน่อยนะครับว่าเซฟดีหรือเปล่านะครับผม เม็ดน้ำเงินแล้วนะครับตรงนี้เม็ดม่วงผมจะใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าดวงดีติดก็ติดนะครับถ้าดวงไม่ดีเนี่ยอาจจะมากกว่า2ตัวซะด้วยซ้ำนะครับ ไปครับ โอ้โหไม่ติดครับผม เม็ดน้ำเงินไม่ติดนะครับ ใช้2ตัวก็จบแล้วนะครับ แต่เราอยากจะประหยัดไง เม็ดน้ำเงินนี้ติดยากพอสมควรนะครับเนี่ยติดครับผม โอเคติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สำหรับ เม็ดม่วงนะครับเรามีตัวไหลอยู่แล้วครับเราก็จะตีขึ้นเป็นเม็ดแดงได้เลยนะครับผมนะ นี่เรียบร้อย113แล้วนะครับ ส่วนเม็ดแดงนะครับผมจะใช้เม็ดม่วงดีไหม เม็ดม่วงแค่ 50% ในการตีบวกไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้องวัดดวงเอานะครับผม มา ถ้าสมมุติว่านอยเออร์สามารถขึ้นเป็นเม็ดส้มได้อีกตัวหนึ่งครับผมจะเอาไปตีโยเคเลสครับ มาครับ 50% โอกาสที่จะไม่ติดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ไปครับ โอเคครับขึ้นเม็ดส้มโอ้โหใจหายใจคว่ำนะครับผมเรียบร้อยครับนอยเออร์ขึ้นเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา ก็เราจะอัพเป็นการพุ่งตัวนะครับ นี่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ การอัพ skill แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปโอนเวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของนี่ครับโยเคเลสครับผมการเพิ่มแรงนะครับเราจะใช้เม็ดม่วงในการตีครับ มาดูว่าโยเคเลสจะสามารถขึ้นเป็น114ได้ไหมนะครับ ไปครับผมกลัวมันจะไม่ติดนี่แหละ โอเคติดครับโอ้ใจหายใจคว่ำนะครับผมเรียบร้อย ตัวไหลที่เราเตรียมพร้อมไว้ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการโอนเวลนะครับ ต้องไปซื้อก่อนนะครับโอนเวลเราไม่พอ ใครจะรีบแลกนะครับผมแนะนำว่าให้รีบแลกเปลี่ยนเลยนะครับกิจจะหมดในวันพรุ่งนี้8 โมงเช้านะครับ แล้วก็กิจใหม่จะมีเข้ามานะครับส่วนกิจใหม่ตัวนักเตะเท่าที่ดูแล้วผมว่ายังไม่มีตัวไหนที่รู้สึกว่าโอเคสักเท่าไหร่นะครับต้องรอดูอีกทีว่าจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคเราได้ที่โอนเวลมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโอนเวลนะครับ จะโอนในส่วนของ บุฟฟอนนะครับบุฟฟอน จะโอนให้นอยเออร์นะครับ นี่ครับผม แล้วก็โยเคเลสอันนี้เดี๋ยวผมเอาจากวินินะครับ โอนให้นอยเออร์อีกนะครับ เต็ม30แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตึงๆนะครับถือว่าโอเคนะสวยนะครับทีมสวยใช้ได้นะครับ ก็จะทำการเอาบุฟฟอนออกนะครับแต่บุฟฟอนนี่ผมคิดว่าอาจจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ คิดว่าไม่น่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับแต่ว่าเก็บไว้เฉยๆนะครับผม โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีมของเราณตอนนี้ครับก็อยู่ที่ OVR 114 แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทีมสวยไหมนะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ UCL นะครับเหลือระยะเวลาแค่ 8 วันเท่านั้นครับใครที่จะทำการแลกเปลี่ยนก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ แต้มก็ถือว่าใช้เยอะพอสมควรนะครับดอนนารุม่า109นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆครับร่างนี้นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับแต่ก็ ค่าพลังแตกต่างไม่เยอะนะครับจากนอยเออร์นะครับการพุ่งตัวตรงนี้129นะครับนอยเออร์น่าจะ120 126หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะ126นะครับ ดอนนารุม่าเซฟดีแน่นอนนะครับนะใครที่จะมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่านักเตะ UCL ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีฮาคิมี่ด้วยนะครับนะตัวตึง RB เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรารออัปเดตกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับนะหลังจากที่มีกิจกรรมเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับฝากร้านคุกกี้แลนด์ช็อปกันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ ราคาถูกและเร็วปลอดภัยแน่นอนฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ